สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะจิราจะมาขอพยากรณ์เกี่ยวกับราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของอีกเดือนหนึ่ง หรือผู้ที่มีการผูกดวงจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะ แล้วได้ราศีกรกฎมาถือว่าดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะเห็นว่า หก ปีมาแล้วนะคะที่ชาวราศีกรกฎ ได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะมีดาวมฤตยูโคจรไปอยู่ตรงจุดการงานของคนราศีกรกฎค่ะ บางคนก็ได้ดีนะคะ บางคนก็ กิจการงานก็แย่ลง แต่แน่นอนต้องมี มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ จะดีหรือไม่ดีอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลนะคะ สิ่งหนึ่งที่จิรามองเห็นในคนราศีกรกฎในช่วงที่มีดวงดาวใหญ่ๆโยกย้ายนี่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในภพคู่ครองของคนราศีกรกฎค่ะ ดาวคู่ครองประจำของราศีกรกฎคือดาวเสาร์นะคะ ณ ตอนนี้ก็คือประมาณเดือนธันวาคมมาแล้วนะคะ ดาวดวงนี้ค่ะโคจรเข้าไปเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนิ หมายความว่า คนที่ไม่เคยมีคู่ครองมาก่อนนะคะ ก็จะได้เจอเนื้อคู่แล้วค่ะ แล้วถามว่าดาวเสาร์ไปเป็นเกษตรนี้ดีไหมคะ ก็ดีนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ได้เกษตร คู่ครองที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคง ตำแหน่งการงานที่มั่นคง แต่เราต้องไม่ลืมนะคะว่าคนราศีกรกฎมักจะได้ผู้ชายที่แก่กว่า มากๆนะคะ แล้วผู้ชายที่เป็นเนื้อคู่ของคนราศีกรกฎจะเป็นคนรูปร่างสูง นิ้วยาวขายาวนะคะ จะเป็นคนดูแบบเก้งก้างนะคะ เป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวนะคะ ชอบสันโดษไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับใครนะคะ และเป็นคนไม่ค่อยชอบพูด แต่เวลาโกรธใครนี่โกรธนานมากเลยค่ะ บางครั้งทะเลาะกับเราไปแล้วนะคะ ทะเลาะกับเราไปแล้ว นึกว่าเขาลืมค่ะ ไม่ลืมค่ะ ยังลื้อออกมาพูดกันได้อีกนะคะ เป็นคนขี้หึง ขี้ระแวงนะคะ คิดมาก อะไรทำนองนี้นะคะ แต่ถ้าคนเคยแต่งงานมาแล้วล่ะ ดาวเสาร์มะเร็งรักจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งเลย อึดอัดใจมากเลยค่ะ ทุกอกทุกใจมากเลยค่ะ มันเป็นกรรมเก่านะคะ กรรมเก่าที่เราเจออยู่ด้วยกันด้วยความอึดอัดอยู่ด้วยกันด้วยความทุกข์ระทมขมขื่น แต่จะเลิกกันหรือไม่เลิกกันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคนทั้งคู่นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่จิรามองเห็น คนราศีกรกฎ ตั้งแต่กันยาปีหกสามมาแล้วนะคะ มักจะได้โชคลาภ ลาภลอยบ่อยๆนะคะ บางคน ได้ลาภจากสิ่งของที่เคยใช้มาแล้ว อย่างเช่นนะคะ พี่น้องหรือพ่อแม่ เคยมีรถแล้วก็ใช้รถมาคันนี้ แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องไม่เอาแล้วรถคันนี้ก็จะให้เราเนี่ยเป็นโชคลาภที่ได้จากสิ่งที่เคยใช้มาแล้ว หรือบางสิ่งบางอย่างที่เสียเออเอาไปนะแล้วเอาไปซ่อมแล้วเอาไปใช้ อะไรทำนองนี้ก็ได้ หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอาจจะได้มาจากการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเอง ไปนอนโรงพยาบาลแล้วได้เงินประกันมา หรือ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วได้เงินประกันมา แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็ได้มรดกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทิ้งมรดกให้ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ผิดกติกานะคะ คนราศีกรกฎลองสังเกตนะคะ คนราศีกรกฎตั้งแต่กันยาปีที่แล้วมาแล้วนะคะ คุณมีโชคลาภ ลอยมาตลอดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ช่วงที่ได้โชคลาภช่วงไหนมันต้องดูดาวอีกสิบดวงที่อยู่ในดวงชะตาของคนคนนั้นด้วยนะคะ มาประกอบในการพิจารณา แล้วดูดาวจันทร์ค่ะ ดาวจันทร์สัมพันธ์ลัคนาณวันไหน วันนั้นคุณก็จะมีโชคมีลาภค่ะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จิราไม่ได้สนับสนุนนะคะ เรื่องการเล่นหวยเล่นเบอร์อะไร แต่คุณมีดวงตรงนี้นะคะ ถ้าจะเล่นก็ไม่ควรจะเล่นเยอะนะคะ พอเล่นสนุกสนุกก็โอเคค่ะนะคะ เพราะดวงนี้นะคะเขามีมีลาภลอยมาแบบนั้น และจะอยู่ยาวนานไปจนถึงประมาณกลางปีหน้าเลยนะคะ ดาวดวงนี้ที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ช่วงระยะเวลานี้คุณจะมีโชคลาภอยู่ตลอดเวลา แล้วจิรามองไปที่เดือนกรกฎาคม ซื้อสักหน่อยก็ดีค่ะ ปกติจิราก็เป็นคนไม่เล่นลอตเตอรี่ไม่ซื้อหวยนะคะ แต่จิรามองเห็นคนราศีกรเอ่อกรกฎเนี่ยนะคะ มีดวงช่วงนั้นค่ะ ประมาณปลายเดือน กลางเดือนหรือปลายเดือนของกรกฎาลองซื้อสักนิดนะคะ ถ้าดวงของคุณมีบุญวาสนาคุณก็จะถูกลอตเตอรี่ค่ะ เพราะดาวการเงินและก็ดาวโชคลาภ อะไรทุกๆอย่างมันเข้ามารวมกันณช่วงเวลานั้นเลยนะคะคนราศีกรกฎการเงินไม่มีปัญหาค่ะในครอบครัวไม่มีปัญหาค่ะยกเว้นว่าเรื่องความรักและครอบครัวและเรื่องการงานเท่านั้นเองนะคะก็ไม่มีอะไรเสียหายมากมายถือว่าเป็นคนที่โชคดีราศีหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ โอเคละค่ะจากการคำพยากรณ์ของจีรานะคะก็หวังว่าชาวกรกฎนะคะจะมีความสุขนะคะแล้วก็เอาคำพยากรณ์ของจีราไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขและก็ รอรับโชคใหญ่ หรือมรดกหรือเงินประกันอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นมา สุดท้ายนี้จีราก็ หวังว่าคนราศีกรกฎจะมีความสุขและก็โชคดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตการดูดวงในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ